นี่พับเบาะมาเป็นเบาะปิกนิก เป็นรถไซส์ที่กำลังสบาย ไม่เอาคนไปก็เอาของไปกันฝนได้ด้วย วันนี้เราก็มาพบกับมินิที่ไม่มินินะครับ นั่นก็คือเจ้า Mini Countryman S นะครับ และเป็นตัว High Trim ด้วยคือตัวท็อปของเขาเลย แล้วต้องบอกเจ้า Countryman High Trim ตัวนี้เนี่ยไม่ได้มาทั้งพละกำลังที่แรงนะครับผมมาทั้งออปชันที่เต็มด้วย และสมรรถนะขับขี่ที่ดีอีกด้วยนะครับ และอย่างที่บอกไปมินิที่ไม่มินิคือ Countryman เขาจะไซส์ใหญ่ แต่ไม่ได้ใหญ่จนเกินคำว่ามินินั่นเองนะครับ เครื่องยนต์ของเขานะครับบอกเลยว่าแรงมากเพราะว่าเป็นเครื่องยนต์ขนาด 2,000 เทอร์โบ 190 กว่าแรงม้านะครับ มากับไซส์ที่แบบมินิแต่ไม่มินิของเขาเนี่ยทำให้ตัวนี้แรงมากและประหยัดด้วยนะครับ เพราะว่าเครื่องของเขาเป็นเบนซินก็จริง แต่ว่ากินน้ำมันเนี่ยอยู่ที่ประมาณ 12-13 กิโลเมตรต่อลิตรเลยนะครับ และโดยที่ว่าเขาเนี่ยได้กลิ่นอายความเป็น BMW เข้ามาแล้ว เพราะว่าตอนนี้มินิเป็นของทางค่าย BMW นะครับเขาทำให้ช่วงล่างคันนี้เนี่ยขับนุ่มนวลกว่ารุ่นก่อนๆเยอะที่หลายๆคนบ่นว่าโอ้ยขับมินิแข็งกระด้าง แต่เจ้ามินิ F60 นะครับผมจะเป็นรถที่ขับได้นุ่มนวลสบายแน่นอนนะครับอ่ะส่วนหน้าตาของเขานะครับก็ยังเป็นเอกลักษณ์ทางมินิอยู่ไม่ว่าจะเป็นนี่ครับไฟหน้าของเขาที่จะเป็นแบบออกแนวกลมๆโหนกของเขาข้างหน้านะครับที่จะออกโกคาร์ทนิดหน่อยนะครับต้องบอกหลายๆคนที่หาเจ้ามินิ Countryman อยู่อย่าโดนหลอกขายนะ อันนี้ย้ำเลยเพราะว่าหลายๆคนดูในตลาดนะครับมันจะมีตัว Entry กับ High Trim การดูว่าคันไหนเป็น High Trim นะครับหลักการแรกเลยนี่ครับดูตรงช่อง รับลมตรงนี้นะครับเขาจะเป็นสีเงิน ถ้าเป็นตัว Entry หรือตัวเริ่มต้นเนี่ยจะเป็นสีดำอย่าให้โดนหลอกซื้อนะ ต่อมานะครับมากับล้อขนาด 18 นิ้วนะครับเป็นไซส์ที่ยางในตลาดราคาค่อนข้างถูก แล้วก็เป็นแม็กสีดำสวยงามตัดกับรถสีแดงคันนี้มากๆ ข้างๆนี่ครับคำว่ามินิแต่ไม่มินิเพราะว่ามินิคันนี้เนี่ยเป็นแบบ 4 ประตู แต่ก่อนเนี่ยเราจะเจอมินิแค่ 2 ประตูเป็นหลักนะ เป็นแบบ 3 ดออย่างเงี้ยนะครับ เจ้า Countryman ตัวนี้นะครับมาเปิดตลาดใหม่แล้วทำให้คนไทยเนี่ยซื้อค่อนข้างเยอะเลย และเป็นตัวขายดีที่สุดของเขาเลยก็ว่าได้ไซส์ของเขาก็จะประมาณนี้นะครับผมซึ่งไม่ได้ใหญ่มากแต่ใหญ่สุดของมินิแล้วนั่นเองนะครับแล้วมาถึงข้างท้ายของเขานะครับเขาจะเป็นตัว Countryman โฉมสุดท้ายก่อนเปลี่ยนโฉมเป็นตัวใหม่นะครับซึ่งตัวสุดท้ายเนี่ยจะได้ไฟท้ายเป็นลายธงยูเนียนแจ็คนะครับผมบอกเลยว่าตอนคืนเนี่ยเท่มากๆนะครับฝาท้ายของเขาก็นี่เลยครับเป็นฝาท้ายไฟฟ้ามาให้บอกเลยว่าออปชั่นมินิจัดมาเต็มมากๆนะครับ ข้างในใส่ของได้เยอะตามสไตล์ Countryman อยู่แล้วนะครับ และยังสามารถนี่พับเบาะมาเป็นเบาะปิกนิกนี่นั่งได้อีกด้วยโธ่เห็นไง อันนี้คือกิมมิคเล็กๆ ของทางมินิที่ผมชอบนะ เป็นไอเดียที่ดีเพราะเวลาเราขับมินิไปแบบปิกนิกหรืออะไรเงี้ยเราไม่ต้องกางเสื่ออะไรปูนี่ครับ มากินนั่งอยู่ข้างสองคนนุ่งนิ่งนุ่งนิ่งน่ารักเลย อ่ะจะประมาณนี้ ฝาท้ายไฟฟ้าก็จะประมาณนี้ไปดูข้างในกันต่อ เข้ามาข้างในเจ้ามินิคันนี้นะครับ อย่างแรกได้เป็นเบาะหนังหมดเลยนะครับผมและเจ้า Countryman ที่เป็นตัวท็อปนะครับ สังเกตอีกอย่างหนึ่งเลย คือจะได้เบาะไฟฟ้านะครับ ได้เครื่องเสียง Harman Kardon ด้วยนะครับ แล้วก็trim ข้างในเนี่ยจะเป็นสีดำหมดเลย ตัวเรือนไมล์ของเขาเนี่ยจะเป็นเรือนไมล์ดิจิตอลอันนี้มีเฉพาะใน High Trim เท่านั้นนะครับ ส่วนอย่างอื่นนะครับ ตามสไตล์คอนเซปต์มินิอยู่แล้ว เข้ามาข้างในคือแบบเอกลักษณ์ไม่ว่าจะเป็นจอกลมตรงกลางอันใหญ่ๆนะครับแอร์ออโต้ทุกอย่างมีครบหมดเลย เกียร์ก็จะเป็นเกียร์ไฟฟ้าให้เรียบร้อยแล้วนะครับ และมี Head Up Display ด้วยนะ เฉพาะ High Trim เท่านั้นนั่นเอง อ่ะโอเค นี่ก็จะเป็นออปชันภายในนะครับ นั่งสบายนะ เป็นไซส์ที่อย่างที่บอกครับมันเป็น city car เป็นมินิ ขนาดใหญ่สุดของเขาแล้ว แต่อย่าให้คำว่าใหญ่สุดเนี่ยมาเทียบคันนี้นะครับ เพราะว่ากำลังสบายอ่ะคือมันเป็นรถไซส์ที่กำลังสบายมากๆนะครับ อันนี้ก็จะเป็นข้างหน้าของเรา นั่งก็จะประมาณนี้ โอเค เดี๋ยวเราไปดูข้างหลังกันดีกว่า มาต่อที่ข้างหลังนะครับ นี่แหละครับคือ game changer ของมินิ ปกติมินิจะเป็นรถเห็นแก่ตัวที่พาคนไปได้แค่ 2 เต็มที่ก็ 3 แต่คันนี้พาไปได้ทั้งครอบครัวเลย นั่ง 5 ผมว่ายังนั่งได้นะในไซส์คนไทยของเรา แต่ว่าถ้าให้สบายนั่ง 4 คนคันนี้แบบเหลือเฟือแน่นอน เพราะว่าทั้ง legroom นะครับผม knee room ตรงเนี้ยเหลือเยอะแยะเลยและ headroom ก็ยังเหลือเยอะแยะเลยนะครับ และข้างหลังของเรานะครับยังมีแอร์หลังมาให้นะครับ มีที่ชาร์จแบต2รูมาให้นะครับเป็น Type C อีกแล้วด้วยนะครับ และ ตัวเบาะเองก็ยังสามารถพับวางของได้เยอะแยะเลย ไม่เอาคนไปก็เอาของไปก็ยังสามารถจุได้แบบเต็มๆเลย และเบาะก็จะเป็นเบาะหนังหมดเลยนะครับผม อ่ะโอเค ก็จะประมาณนี้เท่ๆ สบายๆ อ่ะนี่แล้วที่นั่งตรงนี้ไม่ได้มีดีแค่นั่งนะครับ กันฝนได้ด้วยว่าตอนนี้ฝนตกเรียบร้อยแล้ว และใครที่อยากจะเป็นเจ้าของเจ้า Countryman คันนี้นะครับ คันนี้เป็นรถปี 2022 ขายอยู่ที่ 1,390,000 บาท และเลขไมล์น้อยมากๆ เพียง 20,000 กว่ากิโลเท่านั้นเอง บอกเลยว่าปีหนึ่งอ่ะเจ้าของใช้ยังไม่ถึงหมื่นโลเลยนะครับ MSI ก็ยังเหลืออีกด้วยนะครับ ก็ใครที่สนใจรถคันนี้ก็สามารถติดต่อมาที่เต็นท์รถคุณหญิงได้เลยนะครับ แล้วคุณจะเจอรถที่ใช่ในเต็นท์รถคุณหญิง